แต่แนว
ได้แล้วสวัสดี
คร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
กระผมนายกีรติกรบุญมาศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
กับผมนายกฤษณพงศ์โสมาบุตรศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
กระผมนาย Thwaichok Khunchai ศึกษาอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 5 ครับ
วันนี้นะครับพวกเรามาขอเสนอโครงงานสาขาวิทยาศาสตร์การประยุกต์ในหัวข้อเรื่องอะไรครับพี่โบ๊ท
การศึกษาประสิทธิภาพการเผาถ่านด้วยถังเหล็ก 200 ลิตร โดยเปรียบเทียบการวางไม้ในแนวตั้งและแนวนอนครับ
ครับผม
A study on the efficiency of charcoal production using a 200 liter steel drum, a comparison between vertical and horizontal orientation.
วัตถุประสงค์ของพวกเรานะครับคือการที่ผมเองเล็งเห็นว่าไม้ภายในโรงเรียนมีจำนวนเยอะมากเพราะผมจึงเกิดความคิดว่าหากจะนำไม้เหล่านี้มาทำให้เกิดประโยชน์ควรทำอย่างไรดีและพวกผมเองก็มีต้นทุนคือมีถังน้ำมันเก่า200 ลิตรนะครับพวกผมจึงนำมาเป็นเตาเผาถ่านเพื่อจะเผาถ่านที่มีประสิทธิภาพครับ สมมติฐานของพวกเรานะครับคือการเผาถ่านวางไม้แนวตั้งดีกว่าการเผาถ่านโดยวางไม้แนวนอนครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเผาถ่านในครั้งนี้นะครับคือ 1. ถังน้ำมันเก่า200 ลิตรนะครับ 2. ไฟแช็ก 3. ถ่านเชื้อเพลิง 4. <coughs> ดินสอ 5. เครื่องตัดและเครื่องเจาะ 6. มีดนะครับ และวิธีการในเผาถ่านในครั้งนี้ครับคือ เราจะ เจาะรูใต้ถังนะครับ
ครับผม
ประมาณ15รูครับและขนาด ความกว้างของรูนะครับคือ 1-2 เซนติเมตรนะครับ 2นะครับ พอเราเจาะรูเสร็จแล้วเราจะไปขุดหลุมเพื่อสำหรับเผาถ่านในครั้งนี้นะครับ 3พอเราขุดหลุมเสร็จนะครับเราก็จะไปหาไม้เพื่อ ใช้สำหรับเผาถ่านในครั้งนี้ครับและเอามาตัดประมาณ16นิ้วนะครับ 4 พอเราตัดไม้16นิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไม้ใส่ถัง แนวตั้งอย่างพอดีนะครับ 5พอเราเอาไม้ใส่ถังแล้วเราก็จะจุดไฟที่หลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ พอจุดไฟเสร็จแล้วเราก็จะยกถังไปวางไว้บนหลุมนะครับ 6พอเราวางถังไว้บนหลุมนะครับเราก็จะเอาฝาปิดถังไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ 7พอเราปิดฝาถังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพอเราปิดฝาถังครบประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับเราก็จะมาปิดฝารูไว้นะครับฝารูนี้นะครับ ไว้ประมาณ ปิดฝารูไว้อบความร้อนประมาณ16ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ พอเราครบ17นะครับพอเราครบ16ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะเปิดดูถังนะครับและเราก็จะได้ถ่านที่สมบูรณ์แบบและมีคุณภาพครับผม
โอ้โห พี่มาวิน มันเป็นการสรุปผลที่เข้าใจมากเลยครับ
ใช่ครับ
ต่อไปนะครับ เป็นการสรุปผลของพวกเรานะครับ การสรุปผลได้ว่าการเผาถ่านโดยวางไม้แนวตั้ง ดีกว่าการเผาถ่านโดยวางไม้แนวนอน เนื่องจากการเผาถ่านโดยวางไม้แนวตั้ง จะมีระบบการไหลเวียนอากาศที่ดีกว่าครับ
และการลุกไหม้ที่ทั่วถึง และได้ถ่านที่มีคุณภาพสม่ำเสมอมากกว่าครับ
ขณะที่เราเผาถ่านแบบแนวนอนนะครับ มันเหมาะกับการอัดไม้จำนวนมาก
อ่า
ในพื้นที่จำกัดนะครับ
ครับผม
แต่เราต้องควบคุมช่องอากาศอย่างรอบคอบ มิฉะนั้นนะครับ เราจะเผาถ่านไม่สมบูรณ์แบบสำหรับเตา 200 ลิตรนะครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ับ
บ
เอามาดูหน่อย